สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู้คู่สู้คนจ้ามื้อนี้อยู่กับหนูเล็กคนบ้านนานะคะมื้อนี้หนูเล็กพาพี่น้องมา รอบบ้านย่านะคะ พี่น้องคะแล้วก็จะพาพี่น้องมาชมสวนของพี่สาวนะคะ ตอนนี้ย่าเพิ่นกำลังเอาเขาเกินเรานะคะ พี่น้องคะ ซึ่ง ภารกิจมื้อนี้คือพา ยังก็ละมาซอยเพิ่นเอาเขาขึ้นเรานะคะ พี่น้องคะแต่ว่าตอนนี้จะพาพี่น้องมาชมสวนนะคะ มาชมกับหนูเล็กเลยค่ะ นี่พี่น้อง มาชมสวนบวบนะคะ เขามีคนช่วยเก็บสองคนเราจะขาย มาแม่มาแม่ เออ อันนี้เป็นบักบวบนะคะ บักบวบหอมนะคะ พี่น้องนี่หนูเรียกมาเซลฟี่หลายครั้งแล้วนะคะ ใช่ละนี่ อันใดก็ งาม พูนผักกาดเพิ่นอยู่พุ่นมาสันอยู่ข้างล่าง
ย่างเลาะเบิ่งผัก
มาส้มมาส้ม เนี่ยอยู่ไก่ซื่อๆได้น่านี่ก็ได้เนาะ
อันนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้คือมะบวบหอมค่ะ ผล <laughs> อันนี้คือมะบวบหอมนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ ไปไปไปนี่ เยอะแยะเลยกำลังตกแต่งผลนะเพิ่นอันตัดใบออก เรากำลังมาเจอบักงวงเงี้ยวนะฮะ มะงวงเงี้ยวมะงวงเงี้ยว ดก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  กับบรรยากาศยามเย็นเย็น เอาก้อยเก็บได้บ่สมัครบ่เนี่ย
ได้
จักบาท
คนซื้อ20 บาทเดียวนี่
ใส่เต็มถุงซ้ำได้สักบาท
อะไร โอ้ 20 บาทไทยเซพี่น้อง20
เต็มถุงบ่
บาทไทยเซ
นี่พี่น้อง 20 บาทภายเซเลยนะคะ อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ กินได้เลยขั้นบยานยางนะคะ กินเลยนะคะ
เก็บเอา
นี่แป้ง ใส่ละ
ส้มผักกาดจ้อน
<laughs> พี่น้อง
เนี่ยอ๋อ
พูดเป็นแนว
ไม่รู้อ่ะ
นู่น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 
อ๋อจอยจะได้ถุงเราบ่ เอาถุงใส่ไหม
จะเหี่ยวใส่บ่เอกก้อยคือแม่
โอ้ยบอแมนฝีมือก้อยเด้อ
เจ้าเหี่ยวใส่บ่ว่าสันมันสมางามแถว่าสัน แกงกันแล้ว เอาก้อยมันคือว่ามีหมากเขียนหมากเดียวหนึงเดี๋ยวเก็บหมากเดียวไหม นี่ฟังทางนี้นะคะ
เอาอยู่ทางนอกก็มีไอ้ก้อยสิ
เก็บเอาแม่
บ่
โอ้ย
เก็บโด ปิดโหลดนี่
บายของเจ้าบ่ได้เด้อไป
บ่ตายดอก นี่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 
หน่วยบางไงใส่ เห็นแล้ว
เดี๋ยวมันจะตายนะ
เอาถุงใส่พร้อมเข้ามา
โอ้
โอ้ย
เก็บไปกินสดสด
หวานหวานเด้อ
บ่เคยกินอันบางงูเงี้ยวสดจักเทื่อแหม
อุ้ย
อันเห็นแต่ว่าอันแซ่บแซ่บเพิ่นว่าเลยก็บ่เคยกินเนาะ
สร้างบ่กิน สร้างบ่กินเนาะ
ก็เคยกินแต่ลวกก็ป่นน่ะนะ
อุ้ย
บัดนี้บ่เทื่อมากินอ้าวว่าซั่นดอกมันคือแซ่บ
กินกับตำมะหุงนะ
มันกรอบเนาะ
อร่อยนะ
มันกรอบดีมันหวานไหมคะ ก็จะไป ชมไปเรื่อยๆอันนั้นก็
ย่างรอหยังก็ได้เนี่ย ฮะ
ฮะ
เก็บผักหรือสิเก็บหยังบ่ย่างลง
เก็บแม่ ใส่ละถุง <laughs> หอยศอกซะเกิดดำๆแดง ตีซบมา นี่ นี่ อันนั้นขาย อันนั้นขายค่ะ อันนี้เอาไปกินนะคะ บุยผุนมีพกอาวุธลับ ของมีคม ไป
พี่ได้ถุงใส่บักบวบอยู่พี่เด้
ฟาดไป ไป
ถุงข่อยอยู่เด้อ
บัวอันนี้บะงูเหี่ยวเลยสิหาหมาก <laughs> ขาดแต่ตาย
บ่เก็บ
สะออน เก็บเอาโลด อย่าลืมว่าวันศุกร์มีออเดอร์50 บาท <laughs>
พี่เอ้ยก้อยถุง
ถุงมันเต็มอันนั้นอยู่
ฮะข่อยไปบ่ได้เด้เอา
จะเอียง
ข่อย
ยืนหมูยืนหมายืนแมวกันอยู่เหยียดิ
เอาหน่วยนี่มันเก็บได้บ่นี่
โอ้ยมันไง
หน่วยใหญ่อย่าเอาไปเฮ็ดแนวมันบ่แซ่บ
ใหญ่แล้วบ่นี่
มันบ่ทันแก่หรอ
ฮะ
ย่านมันแก้วมันเบิด
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วบ่นี่ เก็บไปยังบัดนี้
ฮะ
ให้มาจ่อนี่
โอ้ย หน่วยใหญ่บ่ขายเนาะ
ขายตัว
นั่นแบ่งเสียหน่วยใหญ่สองอันนั่นบ่ ที่เพิ่นผูกอันนั้นไว้นะแม่ ที่เพิ่นผูกถุงไว้แม่
บ้านที่เฮากินแตะรุ่นหน่วยผูกถุง
บ่เคยพอติ
มันอืด อีหลีเด้ก้อยบ่นเว้าโพดเด้
แม่นอยู่
บ่เคยพอหน่วยอ่อนๆจักเดียวติ
ก็คือบ่ลองใส่ขวดเบิ่งคือเขานี่
เพื่อนเป็นรูปนั่นรูปนี่ติ เออว่ะมิติใหม่ของการปลูกมะบวบป่ะสัน ก้อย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 ยวดมึงกระเดย
พ่อแล้วเด้ก้อยคันสิเอาให้นี่บ่เอาเด้
มันกระโพดหมากไงหาย
ผู้เล็กนั่นเด้
ผู้เล็ก
พ่อแล้วพูละสามตีหมากกับพ่อแล้วเอาไปยังหลวงหลายไพ่กับตา เปลืองของ
ผู้เล็กไว้ผู้ทำอาหาร
ฉันไง
เอาไปขายใส่ไข่
อุ้ยนี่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 หน่วยนี่เอาไปเป็นพันมันบ่
แม่น
กำลังใหญ่แล้ว
เอาไปผัดใส่ไข่แล้วพักซี่นี่ว่าอยากได้บ่เนี่ย
แป้งแค่เธอจะเอาหน่วยนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ปลูกกันได้ไหม
เอาอีหลีได้บ่ได้เว้าโพดได้บ้านที่เฮา
ใส่ผักซี่เธอ
นี่เด้
พ่อได้กินอยู่แต่
อยู่บ้านกินแต่หน่วยจังซี่เด้ก้อยเพราะว่ามันบ่เป็นหมาก
นี่เลยเก็บเอา
งามอีหลีพี่น้อง
ขึ้นมาเก็บพักซี่นี่เขาสิเอานี่นี่นี่
ขึ้นไปเก็บจังได๋
นี่ผักซี่นี่มา ปลูกแล้วว่าสุอันนะคะพี่น้อง ข้างบนเป็นมะบวบ ข้างล่างเป็นผัก มีผักซี่อย่างเดียวบอกก่อนนี่ คือจะเห็นผักกาดวะ
เอาไปคันแล้วเมื่อคืนนี้
บ่
อะไรผักกาดหินเหรอไม่ตีหมีค่ะ
ผักกาด
โอ้ตีนหมีเอาไปคั้นแล้วใช่ไหม ใช่แต่ว่ามันไม่เยอะค่ะ โอ้ยมึงถือมาเห็นอย่างเนาะค่ะเอาไปส่งเพิ่นนั่นออเดอร์พักอยู่มือนั่น
ของไผ่
ของอาจอยนั่น
เอาเหรอ <laughs> ก็ว่ามันนั่นพูนสั่งออเดอร์บ่ทันอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ยังกาไพ่ลบไปลบมาอยู่
เอาผู้นี้
เออ จ้ะ อันเขานั่งถ่ายอยู่เฮือน <laughs> อดนั่งอยู่ผล พร้อมแล้วบ่สิโท โอเคเลย นี่นะคะ พาพี่น้องชมสวนนะคะ ภารกิจต่อไปคือแบกกระสอบเขาค่ะพี่น้อง
จากน้ำเพิ่นได้หนูอันเป่าก็โลด
ก้อยจักบาทนาน
เธอ เยินบ่ เขาไปเอาเงินเด้อ
นี่นะคะ
เอาบ่ได้ถือเงินมานำ
สวยมากเลย อ้อย งาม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 หันไปทางไหนก็มีแต่งามงาม
เราบ่เห็นผักซี่
นี่อยุตีนนี่เด้
ว่าแม่นหญ้า
อุ้ยต้นอวบกระเดี่ยว
สี่ไปหาแล้วหาอีก
<laughs> ล่าสุดนะคะ
จะเห็นบ่
ชมสวนเป็นฉันเห็นสิฉันเห็นตอนตั้งแต่ปลูกนวล
เออ
ฉันก็เลยเห็นไง
บ้านเฮากินรุ่นแนวนี้นะ
<laughs> อุ้ยรุ่นนี้เข้าไปเฮ็ดแนวแล้ว นะคะ
อืมรุ่นนี้
อ้าวฮะ
รุ่นนี้ยังน้อยอันกินนะรุ่นนั้น
นี่รุ่นนี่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 รุ่นเฮ้านี่กินรุ่นนี่นี่
อืมแม่นดากเลี้ยง
<laughs> นี่ดากเหลืองๆแนวนี่แม่นเลยบ้านเฮา <laughs> บรรยากาศเย็นๆตอนแรงๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพอไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคนบ้านนานะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเอิ่นสามีมาแบกสอบเขากันจ้า